เชื่อไหมคะว่าแค่เรามีทักษะการฟังที่ดี เราก็จะมีความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นได้ในทุกความสัมพันธ์ สวัสดีค่ะ นี่คือพอดแคสต์ของ ICF Bangkok Charter Chapter เนื่องในโอกาสเฉลิมฉลองสัปดาห์การโค้ชนานาชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับดิฉัน โค้ชหงหยกฉิมพันธ์ รองประธานสมาคมสหพันธ์การโค้ชนานาชาติ สาขากรุงเทพ ประจำประเทศไทย วันนี้โค้ชหงหยกเตรียมเนื้อหาที่สำคัญและน่าสนใจมากๆ มาฝากคุณผู้ฟังทุกท่านด้วยนะคะ ฟังยังไงให้เข้าถึงใจทั้งผู้ฟังและผู้พูด การเป็นผู้ฟังที่ดีมีข้อดีหลายมิติเลยทีเดียวค่ะ ทั้งในด้านส่วนบุคคลและในด้านธุรกิจ ถ้าเราฟังเป็น ฟังเก่ง เราก็จะสามารถเข้าใจในสิ่งที่ผู้อื่นสื่อสารออกมาได้ดี ได้รู้ว่าผู้พูดต้องการอะไร ซึ่งจะสร้างความประทับใจให้กับผู้พูด รวมถึงทำให้ความสัมพันธ์ทั้งสองฝ่ายดีขึ้นอย่างมากเลยทีเดียวค่ะ และหากว่าคุณเป็นนักธุรกิจ นักเจรจาต่อรอง การที่คุณมีทักษะการฟังที่ดี จะช่วยสร้างมูลค่าทางธุรกิจได้อย่างมหาศาล เพราะการเจรจาต่อรองทุกประเภท จะประสบความสำเร็จได้นั้น จะต้องอาศัยทักษะการฟังที่ดีค่ะในเรื่องของความสัมพันธ์ จากประสบการณ์ที่โค้ชหงหยกได้ทำงานกับลูกค้า ส่วนใหญ่พบว่าสาเหตุหลักๆที่ทำให้เกิดความขัดแย้ง หรือทำให้เกิดความไม่เข้าใจกัน จนทำให้เกิดปัญหาด้านความสัมพันธ์ คือปัญหาด้านการฟังค่ะ เพราะส่วนใหญ่แล้วไม่ค่อยมีใครรับฟังอีกฝ่ายจริงๆ จึงไม่ได้ทำให้ได้ยินในสิ่งที่อีกฝ่ายต้องการจริงๆ การไม่มีทักษะด้านการฟังที่ดี จึงนำไปสู่ปัญหาด้านการสื่อสาร และปัญหาด้านความสัมพันธ์ในที่สุด สำหรับวันนี้โค้ชหงหยกจึงอยากจะชวนให้คุณผู้ฟังได้รู้จักกับเทคนิคการฟัง วิธีฟังยังไง ฟังอย่างไร ให้ได้ยินในสิ่งที่ผู้อื่นต้องการที่จะสื่อสารออกมาจริงๆ รวมถึงการนำไปฝึกปฏิบัติ และปรับใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ ปัญหาความสัมพันธ์เป็นเรื่องที่ทุกคนต้องพบเจอ ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ในครอบครัว กับคนที่เรารักกับเพื่อน กับเพื่อนร่วมงาน กับเจ้านาย กับลูกน้อง หรือแม้แต่กับตัวเราเอง หลายครั้งปัญหาเหล่านั้นเกิดจากการที่เราไม่ฟังกันอย่างแท้จริง เราอาจจะคิดว่า เราฟังแล้วนะ แต่ที่จริงแล้ว เราแค่ได้ยินเท่านั้นเองค่ะ การฟังเป็นทักษะที่สำคัญ และสามารถพัฒนาได้ ซึ่งจะช่วยให้ความสัมพันธ์ของเราดีขึ้นอย่างมากวันนี้จึงอยากจะนำเทคนิคการฟังที่ใช้ได้ผลมาฝากกับทุกคน ซึ่งก็คือการฟังสี่ระดับตามทฤษฎีตัว U ค่ะ ทฤษฎีตัว U หรือ Theory U ถูกพัฒนาโดยศาสตราจารย์ออตโตชามาจากสถาบันเทคโนโลยีเมสซาชูเซตส์หรือ เอ็ม ไอ ที โดยมีแนวคิดหลักคือการสร้างความเปลี่ยนแปลงและการสร้างนวัตกรรมที่มาจากการเรียนรู้แบบลึกซึ้งผ่านการฟังและการสะท้อนความคิด ทฤษฎีนี้นะคะ ได้รับการยอมรับและนำไปใช้ในหลายองค์กรทั่วโลก เพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลงในระดับองค์กรและระดับบุคคล การฟัง สี่ ระดับตามทฤษฎีตัว U ประกอบไปด้วยอะไรบ้าง การฟังระดับที่หนึ่ง คือการฟังแบบดาวน์โหลด การฟังระดับนี้นะคะ เป็นการฟังแบบอัตโนมัติที่คนทุกคนมีทักษะนี้อยู่แล้วนะคะ ซึ่งเรามักจะฟังเพื่อยืนยันความคิดเห็น หรือยืนยันความเชื่อที่มีอยู่แล้ว โดยที่เราไม่เปิดฟัง เปิดใจรับฟังความคิดเห็นที่แตกต่าง หรือข้อมูลใหม่ที่เราไม่เคยรู้มาก่อน การฟังแบบนี้นะคะ เป็นการฟังในระดับที่เราได้ยินเสียงความคิดของตัวเองเป็นหลัก เป็นการฟังในระดับที่มีการตัดสินจากความหมาย จากความเชื่อ ความคิดทัศนคติแบบเดิมๆ แล้วนำมาตัดสิน และคัดแยกข้อมูลที่เราได้ยินเพียงบางด้าน ทำให้การฟังในระดับนี้เรียกว่า downloading การฟังในระดับที่สอง คือการฟังแบบเห็นข้อเท็จจริง การฟังระดับนี้นะคะ เป็นการฟังเพื่อรับรู้ข้อมูลใหม่ๆ ที่แตกต่างจากสิ่งที่เรารู้ การฟังแบบนี้จะต้องเปิดใจรับฟังความคิดเห็นที่แตกต่าง และตั้งคำถามเพื่อหาข้อมูล สำหรับการฟังในระดับที่สอง จะไม่เลือกรับฟังสิ่งที่ได้ยินผ่านมุมมอง ความเชื่อของตัวเอง แบบการฟังในระดับที่หนึ่งนะคะ แต่จะปรับเปลี่ยนมุมมองไปยังผู้พูด มีความเป็นกลางมากขึ้น โดยอาจจะยึดจากข้อมูลหรือหลักฐานสนับสนุนความเชื่อต่างๆ ศาสตราจารย์ออตโตชามาเรียกการฟังระดับที่สองนี้ว่าเป็นการเปิดความนึกคิดหรือ Open Mind เพราะการฟังในระดับที่สอง เราจะสามารถเข้าใจเนื้อหา แม้ว่าจะเป็นเรื่องที่เราเคยมีประสบการณ์มาแล้ว หรือมีชุดความเชื่อเดิมอยู่แล้ว แต่เราจะไม่เข้าไปตัดสินสิ่งเหล่านั้น การฟังระดับที่สาม คือการฟังแบบเชื่อมต่อการฟังระดับนี้นะคะ เป็นการฟังด้วยความเข้าใจในความรู้สึกและประสบการณ์ของผู้พูด เราจะเชื่อมโยงกับความรู้สึกของเขา พยายามเข้าใจมุมมองและความรู้สึกที่แสดงออกมา การฟังระดับที่สาม เป็นการฟังที่จะเชื่อมต่อความรู้สึกและอารมณ์กับผู้พูด โดยจะสามารถทำความเข้าใจกับผู้พูดได้ว่า เรื่องที่พูดมีความสำคัญยังไง โดยมีความเข้าใจกันเป็นพื้นฐาน เสียงที่ไม่เห็นด้วย ดูถูก ขัดแย้ง หรือเสียงตำหนิ ตัดสิน ก็จะลดลง เปลี่ยนแปลงเป็นเสียงเหล่านั้นให้กลายเป็นความเข้าใจมากยิ่งขึ้น การฟังในระดับที่สี่ คือการฟังแบบสร้างสรรค์ การฟังระดับนี้นะคะ เป็นการฟังเพื่อสร้างสิ่งใหม่ เราจะเปิดใจรับฟังอย่างเต็มที่มากขึ้น เพื่อสร้างความเปลี่ยนแปลง และทำให้เกิดนวัตกรรมใหม่ๆ การฟังแบบนี้ช่วยให้เราเห็นภาพรวมที่กว้างขึ้น สามารถนำไปสู่การแก้ไขปัญหาที่มีประสิทธิภาพ สำหรับการฟังในระดับที่สี่นะคะ เป็นการฟังเสียงของสิ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน โฟกัสที่ปัจจุบันกับสิ่งที่ผู้พูดกำลังสื่อสาร โดยจะรับรู้สิ่งที่เกิดขึ้นแต่ละขณะในปัจจุบันนั้น แล้วปล่อยสิ่งเหล่านั้นให้ผ่านไป อนุญาตให้สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นใหม่ๆได้ผ่านเข้ามา รับรู้การมีอยู่ของมัน และผ่านไป คือคุณลักษณะของการฟังในระดับนี้นะคะ ความคิดสร้างสรรค์ก็จะเกิดขึ้น จากการที่ไม่ยึดติดในความเป็นตัวตนและความกลัว จากการเปิดความตั้งใจหรือเปิดเจตจำนง หรือ Open Will จากการไม่ยึดติดในอดีต ไม่กังวลในอนาคตที่จะเกิดขึ้น การฟังในระดับนี้จึงเรียกว่า generative listening เพราะสามารถทำให้การสนทนามีความคิดที่สดใหม่เกิดขึ้นได้ และเพื่อให้การฟังของเรามีประสิทธิภาพมากขึ้น คุณผู้ฟังลองสำรวจดูนะคะว่า รูปแบบการฟังของตัวเองอยู่ในระดับไหนบ้าง แล้วลองพยายามฝึกการฟังในระดับที่สูงขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งการฟังแบบเชื่อมต่อ และการฟังแบบสร้างสรรค์ ซึ่งจะช่วยให้ความสัมพันธ์ของเรากับคนรอบข้างดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็นครอบครัว คนที่เรารัก เพื่อน เพื่อนร่วมงาน เจ้านาย ลูกน้อง หรือแม้แต่ตัวเราเอง และยังสร้างประโยชน์ให้กับธุรกิจและหน้าที่การงานของเราด้วยเช่นกันค่ะ สำหรับโค้ชนะคะ การฟังเป็นทักษะที่สำคัญมากๆเลยค่ะ เพราะฉะนั้นการฟังแบบเชื่อมโยงเชื่อมต่อ และการฟังแบบสร้างสรรค์ จะช่วยให้เราสามารถเข้าใจ และช่วยเหลือผู้รับการโค้ชได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยการฟังแบบเชื่อมต่อจะทำให้เราเข้าใจความรู้สึก และมุมมองของผู้รับการโค้ช ขณะที่การฟังแบบสร้างสรรค์ ช่วยให้เราสามารถเห็นแนวทางใหม่ๆ ที่จะช่วยให้ผู้รับการโค้ชสามารถพัฒนาตัวเองได้อย่างเต็มที่ และไม่ใช่เพียงแต่สำหรับโค้ชเท่านั้นนะคะ การฟังยังเป็นทักษะที่จำเป็นและสำคัญสำหรับทุกๆคน ไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ คุณครูอาจารย์ ผู้นำองค์กร หรือคนทั่วไป การฟังที่ดีสามารถสร้างความสัมพันธ์ที่ดีให้เกิดขึ้นในหลายมิติ สร้างประโยชน์ให้เกิดขึ้นอีกมากมายเลยทีเดียวค่ะ ประโยชน์สำหรับคุณพ่อคุณแม่นะคะ การฟังที่ดีก็จะช่วยสร้างความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นให้กับลูกๆ เมื่อลูกรู้สึกว่าคุณพ่อคุณแม่ฟังเขาอยู่ ลูกจะรู้สึกว่าคุณพ่อคุณแม่เข้าใจพวกเขามากขึ้น ทำให้พวกเขามีความมั่นใจและรู้สึกปลอดภัยที่จะเปิดเผยความรู้สึกและปัญหาต่างๆ ซึ่งจะนำไปสู่การแก้ไขอย่างสร้างสรรค์และการเติบโตที่ดีขึ้นค่ะ สำหรับครูอาจารย์ การฟังที่ดีจะช่วยให้ครูอาจารย์เข้าใจความต้องการและปัญหาของนักเรียนได้ดีขึ้น การฟังแบบเชื่อมต่อและการฟังแบบสร้างสรรค์ จึงทำให้ครูสามารถสนับสนุนการเรียนรู้ของนักเรียนได้อย่างเต็มที่ ช่วยให้นักเรียนรู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่า และมีความมั่นใจในการเรียนรู้ สำหรับผู้นำองค์กร การฟังยิ่งเป็นทักษะที่สำคัญมากๆ ในการสร้างวัฒนธรรมองค์กรที่ดี ผู้นำที่ฟังอย่างตั้งใจจะเข้าใจความต้องการและปัญหาของพนักงาน ซึ่งจะช่วยสร้างความสัมพันธ์ที่ดีและความมั่นใจ เชื่อมั่นในทีมงาน นอกจากนี้การฟังอย่างสร้างสรรค์ยังช่วยให้เกิดนวัตกรรมใหม่ๆ เกิดการแก้ไขปัญหาที่มีประสิทธิภาพ ทำให้องค์กรสามารถพัฒนาและเติบโตได้อย่างต่อเนื่อง สุดท้ายสำหรับคนทั่วไป การฟังที่ดีช่วยสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบตัว ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงาน คนในสังคม การฟังอย่างตั้งใจและเข้าใจ ทำให้เราสามารถแก้ไขความขัดแย้ง และสร้างความร่วมมือที่ดีได้มากขึ้นเลยทีเดียวค่ะ เอาละค่ะ ต่อไปจะเป็นวิธีการฝึกฝนการฟัง สี่ ระดับนะคะ ว่าเราจะฝึกฝนตัวเองยังไง ให้มีการฟังที่ดีขึ้น ข้อที่หนึ่งค่ะ ลองสำรวจตัวเองดูนะคะว่า คุณมักจะฟังในระดับไหนมากที่สุด และพยายามหาจุดที่สามารถพัฒนาได้นะคะ คนทั่วไปก็จะฟังในระดับที่หนึ่ง เราลองดูค่ะว่าเราจะสามารถพัฒนาให้สามารถฟังในระดับที่สอง ระดับที่สาม และระดับที่สี่ ที่เป็นความคิดสร้างสรรค์ได้ยังไง ข้อสอง ฝึกฟังแบบเห็นข้อเท็จจริง หรือฝึกฟังในระดับที่สอง ลองฟังดูโดยที่ไม่ตัดสิน ไม่ยืนยันความเชื่อของตัวเอง เปิดใจรับฟังข้อมูลใหม่ๆ ที่แตกต่างจากที่ตัวเองเคยรู้ จากที่ตัวเองเคยเชื่อ จากที่ตัวเองเคยคิด ข้อสาม ฝึกฟังแบบเชื่อมต่อ พยายามเข้าใจความรู้สึกและมุมมองของผู้พูด ถามคำถามเพื่อทำความเข้าใจในสิ่งที่ผู้พูดกำลังพูดอยู่ และแสดงความสนใจในสิ่งที่เขาพูด ข้อสี่ ลองฝึกฟังแบบสร้างสรรค์ โดยการเปิดใจรับฟังอย่างเต็มที่ โดยไม่ยึดติดกับความคิดเดิมๆของเรา และพยายามมองหาโอกาสในการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ จากการฟังในครั้งนั้น และทั้งหมดนี้คือระดับการฟัง สี่ ระดับตามทฤษฎี Theory U ที่จะช่วยให้เราฟังผู้อื่นได้อย่างได้อย่างมีประสิทธิภาพ และรับรู้ถึงความต้องการของแต่ละฝ่ายได้มากขึ้น สุดท้ายนี้ดิฉันอยากชวนผู้ฟังสำรวจและฝึกฝนการฟังของตัวเอง ด้วยการลองนำเทคนิคการฟังสี่ระดับไปใช้ในชีวิตประจำวัน และจะเห็นว่าเกิดความเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นได้อย่างไรบ้างในความสัมพันธ์ของคุณ การฟังเป็นศิลปะที่ทำให้เราได้ยินในสิ่งที่เราไม่ได้พูด พีเตอร์ รักเกอร์ คำพูดนี้สะท้อนให้เห็นว่าการฟังไม่ได้แค่หมายถึงการได้ยินเสียงอย่างเดียว แต่คือการเข้าใจและสัมผัสถึงความหมายที่อยู่เบื้องหลังคำพูด ขอบคุณที่รับฟังพอดแคสต์ของเรานะคะ ดิฉันหวังว่าคุณจะได้รับประโยชน์และแรงบันดาลใจจากการฟังในครั้งนี้ แล้วพบกันใหม่ในโอกาสต่อไป กับดิฉัน โค้ชหงหยก และ ICF Bangkok Chapter Chapter สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ